เคล็ดลับการกำจัดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน ปัญหาสิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขนแบบง่าย แบบมืออาชีพที่คุณทำได้เองที่บ้านครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรานำสาระประโยชน์แบบเน้นๆมาฝากกันครับ เกี่ยวกับการกำจัดเรื่องสิวเสี้ยน สิ่งสกปรกตกค้าง และอุดตันตามรูขุมขน ไปรู้จักกันครับ หนึ่งครับ วิธีการยอดฮิตนั่นก็คือการใช้ไข่ขาวมาชุบกับสำลีหรือกระดาษทิชชู่ครับนำมาวางแปะไว้บริเวณที่มีสิ่งสกปรกตกค้างในรูขุมขนเป็นจำนวนมาก ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะแห้งครับ แล้วก็ลอกออก สามารถช่วยกำจัดปัญหาเรื่องสิ่งสกปรกตกค้างได้มากเลยทีเดียว ลองดูนะครับ และจะติดใจกับวิธีนี้ ครับ ช่วยสลายไขมันและสิ่งสกปรกตกค้างในรูขุมขนด้วยน้ำแอปเปิลไซเดอร์ครับ หลายๆคนก็รู้จักกันดีนะครับว่าเป็นน้ำส้มสายชู ให้คุณจัดเตรียมน้ำส้มสายชูมาประมาณ 1 ช้อนชาครับ และหลังจากนั้นก็นำมานวดบริเวณผิวหน้า เวลาล้างให้คุณใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆนะครับ ชุบกับน้ำอุ่นแล้วมานวดคลึงครับ เวลาซับจะทำให้สิ่งสกปรกตกค้างบนผิวหน้าของคุณหลุดออกได้อย่างง่ายดาย และก็สามารถกำจัดความมันได้อีกด้วยครับ 3 ครับ อบไอน้ำเปิดรูขุมขน วิธีนี้เป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ในหมู่สปาและไฮโซ ซึ่งสามารถช่วยเปิดรูขุมขน และกำจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกได้แบบหมดจดมาก และที่สำคัญนะครับ ยังสามารถกระตุ้นการรับคอลลาเจน และการบำรุงได้อีกด้วย เป็นวิธีการง่ายๆ ที่ได้ผลดีเลยนะครับ แต่ขอแนะนำนะครับ เมื่อเปิดกระตุ้นเปิดแล้วก็ควรจะประคบด้วยน้ำเย็นนะครับ จะทำให้รูขุมขนนั้นกระชับมากยิ่งขึ้น มันทำให้ผิวหน้าของคุณใส เนียน เด้ง และผิวละเอียดครับ ที่ง่ายๆที่ได้ผลดี ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครใช้แล้วได้ผลอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ